ตัวนี้ใบเหล็กแต่ละใบ มีความหมายต่างกันนะตัวนี้จะหยาบสุดสำหรับพื้นที่เละสุดๆเลยเราต้องใช้ใบนี้อ่า
เบอร์น้อยคือหยาบสุด
อ่าใช่ครับจะไม่ง่ายเบอร์น้อยคือหยาบสุดใบนี้หยาบสุดจะเป็นร่องเวลาเราขัดมันจะทิ้งร่องไว้ เราต้องใช้ใบนี้มาเก็บรอยของตัวนี้แล้วพื้นก็จะเริ่มเริ่มมี step ขึ้นมาแล้วพอขัดจบเสร็จ step เหล็กแล้วเราก็ขึ้นเรซินทีนี้ก็จะเป็นไล่ความละเอียดแล้ว อ่า
A B C D
อ่าเราจะขัดที่เนี่ยเนี่ยปุ๊บ A B พอขัด B เสร็จลงลิเธียม แล้วก็ขึ้น C กับ D ได้เลย อ่าแล้วก็ทำความสะอาดด้วยใบนี้เขาเรียกใบเก็บงานส่งงาน
กดใบใช่ไหม
อ่าใช่